เปิดตำนานปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำจนกลายร่างเป็นมังกรได้ ซึ่งตำนานนี้ครับอาจจะเชื่อมโยงถึงพลังของไคโดก็เป็นได้ครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงผลปีศาจของไคโดนะครับหลังจากที่มีการเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าไอ้ร่างมังกรของไคโดเนี่ยแท้จริงแล้วครับก็คือพลังจากผลปีศาจนั่นเองครับพอเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยออกมาเนี่ยไอ้ทฤษฎีที่ว่าไคโดเป็นมังกรและกินผลปีศาจคนยักษ์เข้าไปเนี่ยก็หายไปอย่างสิ้นเชิงนะครับผม อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าทฤษฎีจากต่างประเทศหลายๆอย่างนะเออมันก็แบบค่อนข้างที่จะมีความใกล้เคียงอะไรอยู่เหมือนกันนะก็อย่างกรณีของไคโดนะเออเรื่องผลปีศาจของเขาอะนะครับก็ในมังงะวันพีซตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยครับก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับเป็นบทสนทนาระหว่างบิ๊กมัมกับไคโดนะครับว่าบิ๊กมัมเนี่ยเป็นคนมอบผลปีศาจให้กับไคโดครับโดยผลปีศาจนั้นเนี่ยเป็นผลปีศาจปลานะผลอุโอะอุโอะพันสัตว์มายานะยังไม่ได้มีการบอกหรือว่าระบุโมเดลนะครับว่าเป็นปลาอะไรครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับคือบิ๊กมัมให้พลังกับไคโดนี้เนี่ยในวันที่กลุ่มร็อคล่มสลายครับเท่ากับว่าไคโดมีพลังมังกรเนี่ยหลังจากที่กลุ่มร็อคล่มสลายไปแล้วนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นความน่าพิศวงงงงวยนิดนึงครับว่าเอ๊ะผลปีศาจปลาอย่างนั้นเหรอเออผลอูโออูโอนะแต่ทำไมไคโดเนี่ยแปลงร่างเป็นร่างมังกรได้ครับคือเราก็ต้องมาดูโมเดลนะครับว่ามันเป็นปลาโมเดลอะไรนะครับผลปลาอาจจะเป็นโมเดลมังกรก็ได้นะครับเพราะมันก็จะมีกรณีแบบแปลกๆคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันครับถ้าเปรียบเทียบดูกับผลปีศาจอื่นๆนะยกตัวอย่างเช่นผลปีศาจอุชิอุชิครับในวันพีซเนี่ยจะมีผลปีศาจอุชิอุชิอยู่สองผลครับผลแรกเนี่ยก็จะเป็นอุชิอุชิโมเดลไบซันครับผู้ใช้ก็คือดอตันนั่นเองครับเป็นผลปีศาจวัวนะโมเดลวัวกระทิงไบซันครับส่วนผลอุชิอุชิอีกผลหนึ่งผู้ใช้ก็คือคาคุครับเป็นผลปีศาจอุชิอุชิโมเดลยีราฟนี่นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันเรียกว่าอุชิอุชิเหมือนกันครับคือจัดอยู่ในประเภทวัวแต่ว่าคนละรูปแบบกันนั่นเองครับหรืออย่างผลริวริวนี้คือแบบมาเป็นเข่งนะ <laughs> ในกลุ่มกองทัพไคโดนะครับไม่ว่าจะเป็นริวริวอัลลอซอรัสนะครับริวริวสไปโนซอรัสครับริวริวเทแรโนดอนริวริวแบชิโอซอรัสริวริวไทเซราทอปแล้วก็รวมถึงริวริวแพคิเซอร์ฟาโลซอรัสด้วยครับคือเต็มไปหมดนะครับประเภทของผลปีศาจเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับหัวข้อใหญ่ครับส่วนโมเดลเนี่ยมันก็แตกเป็นหัวข้อย่อยๆนะครับก็ดูที่ว่าแต่ละคนเนี่ยครับใครคนไหนเนี่ยจะได้กินโมเดลแบบนั้นไปก็จะได้พลังตามโมเดลนั้นนะครับส่วนสำหรับไคโดที่มีการเปิดเผยแค่ชื่อผลปีศาจออกมาว่าเป็นผลปีศาจอูโอโอแต่ยังไม่มีการเปิดเผยโมเดลเนี่ยด้วยความที่มันเป็นมังกรนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากก็ได้นะก็อาจจะเป็นผลปีศาจอูโออูโอโมเดลมังกรตรงๆไปเลยก็ได้นะขนาดคาคุมันผลปีศาจอุชิอุชิแต่ยังเป็นโมเดลยีราฟได้เลยนะผมก็แบบตรงตัวโมเดลยีราฟนะ ผลวัวแต่เป็นโมเดลยีราฟมันยังมีเลยนะครับเออผลปลาโมเดลมังกรก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะถามว่าความสามารถมังกรเนี่ยทำไมต้องเป็นรูปแบบปลาครับก็อาจจะมาจากความเชื่อในตำนานนะเป็นความเชื่อของจีนนะครับมันเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาครับว่าแม่น้ำฮวงโหที่มีกระแสน้ำที่แบบไหลเชี่ยวกราดมากๆครับถ้ามีปลาจะว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดตกลงมาตายทุกตัวครับแต่ก็จะมีเพียงแต่ปลาคาร์ฟเท่านั้นนะที่สามารถว่ายทวนกระแสน้ำตกนั้นขึ้นไปได้ครับและปลาคาร์ฟที่สามารถว่ายทวนกระแสน้ำตกขึ้นไปได้นี่นะครับที่นั่นเนี่ยก็จะมีประตูมังกรครับพอถึงประตูมังกรเสร็จเรียบร้อยครับปลาคาร์ฟตัวนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นมังกรแล้วก็บินขึ้นสู่สวงสวรรค์นั่นเองครับโดยชาวจีนเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่มีความทรหดอดทนแข็งแกร่งอย่างมากนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จอย่างหนึ่งเลยครับและยังมีการเอาเรื่องเล่าปลาคาร์ฟเนี่ยครับมาเป็นคติสอนใจพวกเด็กๆด้วยครับและยิ่งเห็นว่าประเทศวาโนะเนี่ยเป็นประเทศที่รอบล้อมด้วยน้ำตกครับแล้วก็จะมีปลาคาร์ฟเนี่ยพยายามจะไต่น้ำตกขึ้นไปตลอดเวลาเนี่ยครับก็จะใกล้เคียงกับตำนานนี้มากๆครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความสามารถของไคโดก็คงจะเป็นตามธีมนี้นะครับเป็นผลปีศาจปลาครับที่อาจจะเป็นโมเดลมังกรนั่นแหละครับอีกเรื่องนึงที่มีคนถามมาค่อนข้างเยอะครับพอผลปีศาจของไคโดเป็นผลปลาครับคำถามที่น่าสนใจเลยคือถ้ามันเป็นปลามันจมน้ำได้ไหมเนี่ยถ้ามันเป็นปลามันว่ายน้ำได้ไหมนะครับต้องบอกว่าถ้าถามผมเนี่ยผมมาตอบยากครับผมไม่รู้จะตอบยังไงด้วยครับเพราะคำตอบลักษณะนี้เนี่ยมันต้องเป็นการตอบแบบเดาใจผู้แต่งเดาใจอาจารย์โอดะเลยนะครับ <laughs> ว่าเขาจะกำหนดให้มันแบบมีความสามารถแบบไหนนะแต่แต่ว่าถ้าให้คิดถึงความ make sense นะครับแบบ make sense พื้นฐานธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าผลปีศาจปลามันจมน้ำไม่ได้หรอกเนอะถูกไหมนะครับถ้าเป็นปลาแล้วอยู่ในร่างมังกรเนี่ยมันจะมุดน้ำดำดินเหินฟ้าอะไรมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะครับและถ้าไคโดตกน้ำแล้วไม่เป็นอะไรด้วยความสามารถปลาที่มันหายใจใต้น้ำได้นะครับก็อาจจะจบประเด็นปัญหาโลกแตกครับที่ใครหลายๆคนแบบถามกันมาตั้งแต่อดีตกาลนานชาติตั้งแต่ครั้งที่ไคโดเปิดตัวขึ้นมานะครับตอนนั้นก็มี story ว่าไม่มีใครฆ่าเขาได้แม้แต่กระทั่งตัวเขาเองนะคนหลายๆคนจะตั้งคำถามว่าถ้ามึงอยากตายมากมึงไม่กระโดดน้ำตายไปเลยล่ะ <laughs> และถ้าเกิดว่าไคโดมันเป็นปลาอย่างนี้จริงๆแล้วหายใจใต้น้ำได้ครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าแม้แต่การกระโดดน้ำฆ่าตัวตายก็ไม่สามารถทำให้ตัวไคโดตายได้นะครับเพราะเป็นปลาหายใจใต้น้ำได้นะครับไม่มีทางที่มันจะขาดอากาศหายใจตายใต้น้ำได้แน่นอนนะครับและคำถามที่จะถูกต่อยอดเพิ่มขึ้นมาคืออ้าวถ้าไคโดเป็นปลาจมน้ำไม่ได้จริงๆหายใจในน้ำได้จริงๆนะครับแล้วไคโดถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวได้ไหมนะเพราะว่าโดย basic พื้นฐานเนี่ยคนที่มีความสามารถจากผลปีศาจเนี่ยถ้าจมน้ำโดนน้ำทะเลก็จะอ่อนแรงอ่อนปวกเปียกอะไรไปนะครับหมดฤทธิ์เนี่ยแพ้น้ำทะเลนั่นเองครับแต่ถ้าในกรณีของการเป็นปลาเนี่ยครับมันอาจจะเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ด้วยก็ได้นะอันนี้คือเดาเอาเองเนี่ยว่าอาจจะเคลื่อนไหวใต้น้ำได้นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงไคโดก็จะไร้เทียมทานมากๆนะครับไม่กลัวน้ำทะเลนะครับไม่มีทางจมน้ำตายแถมเคลื่อนไหวในน้ำได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรโกงในโกงครับมันก็จะสมราคากับตัวเขาเองเนี่ยที่ถูกเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับจะกลายเป็นคนที่มีพลังจากผลปีศาจแบบไร้จุดอ่อนเลยนะไม่มีจุดอ่อนนะครับน้ำทะเลอะไรก็ไม่กลัวนี่คือมันไม่มีอะไรจะโกงไปกว่านี้อีกแล้วนะก็เคลียร์ประเด็นเรื่องความสามารถผลปีศาจของไคโดไปนะครับอันนี้ก็เป็นตามความคิดของผมเนอะรอในเรื่องเนี่ยเขาเฉลยแบบชัวร์ๆแบบเป็นทางการทีนะครับว่าผลปีศาจปลาของไคโดมันจะเป็นโมเดลอะไรจะเป็นโมเดลมังกรจริงๆใช่ไหมนะครับแล้วกรณีของการจมน้ำล่ะไคโดหายใจในน้ำได้ไหมถ้าเป็นปลาแล้วแล้วไคโดถ้าจมน้ำเนี่ยเขาจะสามารถเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ไหมนะครับรอการเปิดเผยอย่างเป็นทางการเนอะส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของไคโดกับบิ๊กมัมครับผมขอย้อนรอยตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเพราะรู้สึกสนใจมาตั้งนานแล้วนะครับกับตอนที่บิ๊กมัมเนี่ยเขาก็คือรู้ข่าวครับว่าลูฟี่เนี่ยกำลังมาประเทศวาโนะนะครับบิ๊กมัมด้วยความที่แบบโกรธแค้นหมั่นไส้เหม็นขี้หน้าลูฟี่มากๆครับก็จะตามลูฟี่มานะครับมากระทืบลูฟี่ที่ประเทศวาโนะนะแต่ด้วยความที่วาโนะเนี่ยมันเป็นอาณาเขตของไคโดครับบิ๊กมัมก็มีการติดต่อมาหาไคโดก่อนนะครับบอกว่าเฮ้ยไคโดลูฟี่ฉันขอด้วยฉันอยากกระทืบมันเองว่ะฉันแบบหมั่นไส้เหม็นขี้หน้ามันมากเลยนะแต่ไคโดก็จะเบรกเบรกบิ๊กมัมไว้นะครับ ว่า <laughs> ไม่ให้บิ๊กมัมมาประเทศวาโนะจะมาทำบ้าอะไรถ้าเกิดว่าแกมาฉันฆ่าแกได้ลิ้นๆนะไคโดนี่คือขู่ฆ่าบิ๊กมัมนะผมไม่รู้ว่าไคโดจะจงเกลียดจงชังบิ๊กมัมอะไรขนาดนั้นนะครับบิ๊กมัมก็เบรกเบรกไคโดไว้นะเฮ้ยใจเย็นไคโด เรามาสนิทสนมกันแบบเมื่อก่อนดีกว่าและที่สำคัญน่ะนายลืมไปแล้วเหรอว่านายติดหนี้บุญคุณฉันนะเว้ยแล้วหนี้บุญคุณนี้เนี่ยจะติดตัวแกไปชั่วชีวิตนะไคโดก็เป็นการพูดที่เหมือนกับว่ามันรู้กันเพียงสองคนนะครับเราที่เป็นคนดูในตอนนั้นก็แบบเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าเอ๊ะบุญคุณที่บิ๊กมัมมีต่อไคโดคืออะไรความสนิทสนมกันของสองคนนี้คืออะไรนะไอเรื่องความสนิทสนมระหว่างบิ๊กมัมกับไคโดเนี่ยก็เป็นประเด็นระดับหนึ่งนะครับแฟนๆวันพีซก็แซวๆกันนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยเคยเป็นผัวเมียกันนะครับ <laughs> เพราะบิ๊กมัมมันชอบแบบจับสิ่งมีชีวิตแปลกๆอะไรอย่างนี้นะมาทำผัวมาทำสามีนะจะได้คลอดลูกที่มีเชื้อสายสายพันธุ์ต่างๆมานะฮะแต่พอความจริงเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ารูปแบบความสนิทสนมกันของสองคนนี้ในอดีตเนี่ยก็คือตอนที่อยู่กลุ่มร็อคด้วยกันนะครับและบิ๊กมัมเองก็เอ็นดูไคโดรักไคโดเปรียบเสมือนน้องชายนะครับเป็นน้องชายที่น่าเอ็นดูนะผมไม่รู้ว่าดูเอ็นไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่บิ๊กมัมดูแล้วไม่น่าจะเคยได้ดูเอ็นไคโดนะครับเพราะตามข้อมูลที่อาจารย์โอดะเขาเปิดเผยมาเนี่ยอาจารย์โอดะบอกว่าการที่บิ๊กมัมหาสามีเนี่ยคือใช้กำลังนะผมเป็นโจรสลัดนะครับก็ต้องใช้กำลังข่มขู่นะครับผมแล้วก็ข่มขืนเขานะ แต่ไคโดเนี่ยมันเก่งแล้วก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่บิ๊กมัมเนี่ยจะข่มขู่ข่มขืนกระทำชำเราเขาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับก็คงจะเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นจริงๆแหละนะครับแล้วก็คงจะมีความสนิทสนมกันมากๆระดับหนึ่งนะบิ๊กมัมคงจะเอ็นดูไคโดนะครับเพราะว่าในตอนที่ไคโดอยู่กลุ่มร็อคเนี่ยก็เป็นแค่เด็กฝึกหัดโจรสลัดเนอะอายุยังน้อยๆยังละอ่อนอยู่เลยนะบิ๊กมัมเอ็นดูไคโดขนาดไหนครับก็ถึงขนาดที่ว่ามอบผลปีศาจปลานะครับเออเป็นผลปีศาจมายาเนอะก็เป็นพลังความสามารถของมังกรนะครับให้กับไคโดไปนั่นเองครับสุดยอดพลังสุดยอดความแข็งแกร่งอันนี้ที่ไคโดมีอยู่เนี่ยก็ได้รับมาจากบิ๊กมัมเลยครับบิ๊กมัมเองคงแบบโอ้โอ้ไคโดอะไรน่าดูนะแล้วเรื่องที่น่าสนใจนอกเหนือไปกว่านี้เลยคือบิ๊กมัมมอบพลังนี้เนี่ยให้กับไคโดในวันที่กลุ่มร็อคล่มสลายนะผม โอ้ทำไมต้องให้ในวันที่กลุ่มร็อคล่มสลายเนี่ยมันก็เลยมีทฤษฎีจากต่างประเทศนะครับเออมีบทวิเคราะห์ต่างๆนานาขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะหรือว่าพลังมังกรเนี่ยอาจจะเป็นพลังของกัปตันร็อคหรือเปล่านะครับแล้วพอกัปตันร็อคตายบิ๊กมัมที่เคยได้รับพลังจากคนอื่นมาเนี่ยอาจจะรู้ความลับอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับการดึงผลปีศาจจากคนตายมาครับพอได้พลังนี้มาเนี่ยก็มาส่งมอบต่อให้กับไคโดนั่นเองนะหรือว่าจุดชนวนสงครามที่ก็อดวัลเล่เนี่ยอาจจะมีผลปีศาจอุโอะอุโอะอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในต้นเหตุหรือเปล่านะครับเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดสงครามที่ก็อดวัลเล่นั้นหรือเปล่านะมันก็จะเป็นทฤษฎีของต่างประเทศอะไรไปเนอะด้วยคำพูดของบิ๊กมัมนะครับผมที่มันส่อให้เห็นถึงความผิดปกตินะผมกับการมอบพลังให้กับไคโดในวันที่กลุ่มร็อคล่มสลายนะเวลาอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมไม่ให้กันสักทีนะทำไมต้องไปให้กันในวันที่กลุ่มร็อคล่มสลายกันซะอย่างนั้นนะมาถึงช่วงท้ายแล้วครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ ที แอล เค ด้วยนะครับเขาเขียนเป็นบทความไว้เนอะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของบทความไว้ให้ด้วยนะครับก็ลองไปกดไปคลิกอ่านดูนะครับเป็นบทความที่สนุกแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับเกี่ยวกับตำนานปลาแล้วก็ไคโดนี่นะโอเคครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของไคโดครับผมกับตำนานปลาคาร์ฟไต่สวรรค์สู่การกลายร่างเป็นมังกรครับก็จะเป็นตำนานของฝั่งจีนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้ครับดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ